วันนี้ทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยเป็นไงบ้าง ก็ผมเอ่อ ติดเกมนิดหน่อย แล้วก็ขี้เกียจอัดคลิปด้วย ใช่ วันนี้เราจะมาเล่นแมป แมปเอ่อ ไต่กำแพง obby นะฮะ มา เออใช่ อธิบายก่อนว่าออร่านี่เอามาจากไหน ออร่านี่ผมไปยืนโง่เอา มันเป็นออร่าไอ้นาฬิกาโง่ๆตรงหลัง แล้วก็อ้าไอ้เหี้ยตก แล้วก็ไอ้ ไอ้อะไรนะไอ้ตรงมืออ่ะเออ รู้สึกว่าจะยืนประมาณยี่สิบนาทีป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เออฟุบฟุบ นี่หล่อเท่หล่อเท่หล่อเท่อ้า อ้าอ้า เชี่ยอะไรน่ะ ไอ้แผ่นเหยียบเมื่อกี้คืออะไร เออด้วยความซนของเราเราจะต้องไปรู้ให้ได้ว่าแผ่นเหยียบ อืมมันเพิ่มความเร็วเหรอ อู้ น่าจะใช่ เตรียมตัวออกเดินทางได้สามสองหนึ่งไป เป็นไงเป็นไงเลย แหงนไหมล่ะมึงแหงนหน้ามองฟ้า ช่วงนี้ก็น่าจะกลับมา ทำคลิปรัวรัวเหมือนเดิมแล้ว น่าจะคลิปออกมาทุกอาทิตย์เหมือนเดิมแล้วล่ะ อ่ะอ่ะอ่ะคุณ ห่วย อืม What the fuck กูตกได้ยังไง Help me Help me please นี่แน่ เราสามารถจะวิ่งไปตรงนี้ได้แต่เราไม่เอาเราจะไต่กำแพงไป เรามันบ้า ใช่กูมันบ้า บ้า บ้าจริงๆด้วย วีว้าวว้า Monkey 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 What the fucking bro เอเฮ้ เอเฮ้ เราอาจจะต้องทำอย่างนี้ฟุบอืมฟุบเลยอ่ะฟุบเลยอ่ะ ฟึบ ฟึบ เฮ้ย ชูลาปะเปีย ชูลาปะเปียชูลา ปะเปียว้าว ฉันยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย ไอ้เพื่อนที่ดัก พูดเองก็พูดได้ กูมีสมองและกูมีความสวย จะสวยหรือจะ โอเคฮะไม่มีความสวยแต่มีความสวย มา แน่ ฟับ ไปแบบดิจิตอล เฮีย โอ้ย รู้สึกว่าตัวเองใกล้ตายขึ้นทุกวัน ตอนนี้ผมติดพวกออสตาพวกอนิเมะแฟนตาซีใครอยากให้ผมอัดก็กดไลค์มา ไม่ใช่แล้วผมเปลี่ยนตัวละครแล้วด้วย อันนี้รหัสเดิมนั่นแหละไอ้รหัส อัด นะ ตัวเสื้อเขียวนั่นแหละแต่นี้ไม่ใช่เสื้อเขียว แต่ไม่เขียวทั้งตัวเลย แต่เสื้อกางเกงไม่เขียวนะ ผมด้วยใช่ผมผมไม่เขียว ผมไม่เขียวนะครับ เออไม่เขียว เออ ไม่ได้สูบกัญชาทั้งไง แค่ตัวเขียว กูไม่ได้สูบกัญชาแล้วก็ไม่ได้ จะสูบกัญชาหรือจะดูดเหี้ยอะไรก็ช่างแม่งกูไม่ได้ทำทำอะไรเกี่ยวกับยาเสพติดและ กูไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง กูแค่ เป็น The Hulk ตัวเขียว เอ่อ The Hulk ที่กล้ามเล็กใช่ The Hulk แบบ The Hulk กินข้าวน้อย และขี้เกียจออกกำลังกาย ใช่ฉันคือ The Hulk ขี้เกียจออกกำลังกาย ไป ไป เงี้ย ทำไมมันไม่ติด Fucking bro shut up โอ้โหพอดีเป๊ะเลยเพื่อน ปึ๊บ อ่ะ ไป ไป เดี๋ยว ชื่อ เราหมุนได้หรือยังนะหมุนไม่ฟรีอ่ะ โอเค อ่ะ อีมันเชลตาเบ็ด เราจะค่อยๆเดินกันไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่รู้ว่าในในในคลิปจะได้ยินหรือเปล่านะ เออมันจะมีเสียงงื้ออะไรทุกอย่าง มันเป็นเสียงพัดลมผมเองพอดีแอร์เสีย ซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างร้อน ร้อน ร้อนจัด หมายตอนนี้ร้อนอย่างเดียว แต่ช่วงเดือนที่แล้วร้อนจัด แล้วไม่ใช่จัดธรรมดาด้วยนะ จัดว่าเหี้ยไอ้สัตว์ ร้อนแบบร้อนชิบหายเดือนที่แล้วอะถ้าไม่มีสงกรานต์แบบกูแห้งตายไปแล้วอะเดือนที่แล้วไม่ได้ทำทำคลิปเลยดีกว่าไอ้เหี้ยถ้าทำคลิปอ้อไอ้เหี้ยร้อนเกินไปแอร์เสียกูขี้เกียจแล้วกูนอนดีกว่า เฮ้เท่าทีทุกคนทุกคนเห็นใจกูบ้างมันร้อน นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ตายเลยตายกูตายเฮ้ยโอ้กูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย ว้าว กูใกล้ตายแล้ว Fuck fucking bro กูยังไม่ตายเชี่ยเนี่ยเนี่ย Shut up นี่แน่ นี่แน่เฮ้ยหมอสีแมวเนาะเว้ยแมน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 แต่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 อืมนี่แน่ anime girl สุดน่ารัก ฉันจะเป็นเอ่อ anime girl The Hulk สุดน่ารัก เอ้ยเผลอแป๊บเดียวเราถึงแค่สิบสองแล้วเหรอ อืม เนี่ย เป้าหมายของเราในคลิปนี้คือการไปถึง การไปถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น อี พี แรกนะเพราะมันมีหลายโลกมาก อืมอืม ไม่ใช่ ผม ลองไปเล่นมาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่ง ทุกครั้งที่เล่นชนะมันจะปลดล็อกโลก โลกหนึ่งเราเราอยู่ที่โลกหนึ่งพอเราชนะครั้งหนึ่งเราจะมันจะปลดล็อกโลกสองให้เรา ใช่ ผมไปยืนในพีแล้วก็ลองไปเล่นมา อืมแล้วไอ้ที่กูลองไปเล่นมานี่มันช่วย มันช่วยอะไรกับการเล่นของกูได้บ้างอะ มาทุกคนเราจะเล่นกันอย่างใจเย็น มา อ่า ฮึบอ่า ไปก่อนเลยครับพี่แมน อึ๊บ รอบแรกกูผ่าน ตรงนั้น แบบง่ายๆได้ยังไง ว่าตอนนั้นกูผ่านแบบไม่ง่ายวะ ก็ช่างมันเถอะ เออ หล่น ยัดแหมเอ้ย มัน บางครั้งมันท้อใจ ว้าว ถ้าเป็นทุกคนทุกคนอาจจะไต่ไปหรือ หรืออาจจะกระโดดแต่กูว่าส่วนน้อยอะที่จะกระโดด แต่กูจะกระโดดทำไมอะ ผมจะกระโดดอะครับ กระโดดมันง่าย เออวะถ้ากระโดดมันง่ายตาที่ละแล้วกูไต่ไปกูไต่ทำไมอะ จำได้ ตาที่แล้วที่เล่นหัวร้อนกับไอ้นี่ไปเยอะมาก เออ นี่ บอกเลยยอมมันเกิดการพัฒนา ไป ทำไม มันง่ายทำไมกูไม่ผ่าน เฮ้อ เฮ้อฮะ อืม โอ้ยหนอ มาตีแม่งเอ้ย เอ่อด่านเนี่ยมันไม่ยากทุกคนแต่แค่ผมเล่นกากเอง โอ้ย ห้าขวบเอ้ย จะหันหน้ากลับทำไมล่ะ ฮึบ ลมเย็นๆเรามาเล่นชักว่าว Fucking man เราต้องตั้งสติอ่าฮะ เฮ้ย อ๋อ ได้ปะวะ ฟึบมาเสร็จแล้วก็โดสองเท โอเคเราจะไม่หัวร้อน ทำไมเราชอบไปข้างหลัง คนอื่นเขาจะเล่นแบบคนปกติแต่กูจะเล่นแบบไม่ปกติเพราะว่ากูคือคนไม่ปกติเพราะเราคือ The Hulk ใจเกเร เกย์ ฮะมี game pass ให้บินด้วย แล้วมันหันหลังกลับไปเยว game pass ให้บินเท่าไหร่ ยำโยกู เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวย ฮึบฮึบฮึบ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ผมว่าเราไต่ผิดด้านนะ ไอ้สับปะดวก ว้าว มา เดี๋ยวเราลองกระโดด แม่งเอ้ย ว้า ชึบ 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 มันแจ้งเตือนอะไร ตอนนี้คนเขากำลังเล่นเกม <gasps> เราใกล้จะชนะแล้วทุกคน แล้วเก้าแปดแล้วนะ ว้าว เดินตกโง่เลย ใช่ ใช่ วับ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ เอา อย่าตกโอ้โห อ่ะ เป็นไงล่ะ โอ้ยเนาะหมาสีแม่ง ทั้งคลิปจะ ได้ยินแค่กูโวยวายกับปอด โอ้ ทั้งคลิปคุณจะได้ยินแค่กูโวยวายกับคำว่าหมาสี หมาสีแม่งเอ้ยคุยเอ้ย นี่แน่ แล้วเราก็หา ใช่กูได้หาจริงๆด้วย นี่แน่ ไปไปไป ไปเดี๋ยวไป นี่แน่ นี่แน่แลกกันนี่แน่ เชี่ยนะกูไม่ตก Shut the fucking up เสียงกูเป็นอะไร ไม่รู้ แต่เราต้อง ทำว่ะ ชินี่ มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นตอนแรกผ่านไปได้ยังไง ไอ้ชินี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ กดไม่ได้ ไปกดไม่ได้ ปึ๊บ มา เนี่ยเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เรายังไม่ตก เรายังไม่ตายเฮ้ยเรา ก็ไม่เป็นควาย โอเคเราเป็นควายแล้วเราก็ตกแล้วเราก็ตาย โอเค ฟุบ ฟุบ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  ฮะ เพื่อนมึงจะกระโดดกลับมาทำไมล่ะเพื่อน มาเยาะเย้ยกูหรือเปล่า ถ้ามาเยาะเย้ยกูกูบอกเลยว่า ถ้ากูมีปืน เอ็ม สิบเก้า กูจะไปยิงมึง ฟึบฟึบ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบเลยอ่ะฟึบเลยตายเลยอ่ะ ฟึบฟึบ ฟึบ อ่าไม่นะคลิปจะยี่สิบนาทีแล้วไม่คลิปยี่สิบนาทีแล้ว หรือเปล่าหรือกี่นาที น่าจะยี่สิบ แต่ กูค่อนข้างหัวร้อนกับด่านนี้ ซึ่ง ซึ่งกูเกลียดชีวิต ใน ด่านนี้เฮ้ยเฮ้ยสวย เอาเลยครับก็เดี๋ยวไปซื้อออนไลน์ ใช่ทุกคนใช่ไหม เราซื้อออนไลน์ เรามีสองชนะ ผมว่าไฟสวย หรือเปล่า ไฟสวยหรือเปล่า กูชอบอ่ะ หัวร้อนเกมมิ่งหัวร้อนออนไลน์ โดนเอฟเฟกต์ที่มืออย่างเงี้ย โอ้เอฟเฟกต์ที่มือบอกสวยนะ เอาสีขาวมาสิ ข้างล่างทำอุปกรณ์อะไรครับ ผมว่าไอเอฟเฟกต์ ที่มือมัน เรือเท แต่ไอ้ ไอ้เสียที่ตัวเอาไฟ มันหัวร้อน มันหัวร้อนมากเลยกับด่านสุดท้าย คุย ให้คุยเลย มีอีกตั้งห้าโลกก็เลยก็คือเราทำได้ห้าคลิปเลยสินะ ใครอยากให้ ให้โลกสองของโลกสามโลกสี่โลกห้ามาไวๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สิบไลค์ ส่วนโลกสาม สิบห้า สิบหกเอ้ยสิบห้า ยี่สิบยี่สิบห้า ใช่ แล้วก็รวมทั้งหมดก็เป็นยี่สิบห้าก็เป็นสามสิบสาม สามสิบก็เป็น เอ้ยไม่ใช่สิ ยี่สิบห้าก็เป็นสามสิบห้า สามห้าแล้วก็สี่สิบ ห้าสิบห้าสิบห้าสิบแล้วก็ หกสิบเจ็ดสิบใช่ทุกคนต้องกด กดไลค์เจ็ดสิบไลค์ผมถึงจะมาเล่นต่อ ชายใจเกเรพร้อมกับ ไฟที่หัวของเขา ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย